ตอนนี้เรามาถึงที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ เรากำลังจะไปดานังเวียดนามนะครับผม แต่ตอนนี้เรากำลังขึ้นไปเช็คอินก่อนนะครับ วันนี้เราจะไปกับเที่ยวบินไทยเวียดเจ็ตนะครับ ตอนนี้มาถึงจุดเช็คอินแล้วนะครับ ก็มีทั้งคนไทยและคนต่างชาตินะครับ ที่มารอเช็คอินเพื่อที่จะไปดานังกันค่อนข้างเยอะเลยนะครับ วันนี้ หลังจากเราเช็คอินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ผ่านพิธีการต่างๆเข้ามานะครับ มาจนถึงทางไป gate นะครับ เราก็จะเดินผ่านดิวตี้ฟรีผ่านช็อปต่างๆนะครับ มีทั้ง Dior Louis Vuitton เอ็ม ซี เอ็ม Dior นะครับ ใครที่ชอบช้อปปิ้งก็น่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับ ที่มาสนามบินบ่อยๆนะครับ และแล้วก็ถึงเวลาที่เราจะได้ขึ้นเครื่องแล้วนะครับ ตื่นเต้นมากนะครับ ไม่ได้ออกนอกประเทศมาหลายปีมากนะครับ ตั้งแต่มีโควิดนะครับ เป็นการไปเวียดนามครั้งแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ ตื่นเต้นมากเลยครับ ตอนนี้ก็อยู่บนเครื่องแล้วนะครับ วันนี้เราจะใช้เวลาเดินทางนะครับ ไปที่ดานังนะครับ ใช้เวลา หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ จากสุวรรณภูมินะครับ บินตรงไปลงที่สนามบินดานังเลยนะครับ ซึ่งที่พักของเราก็อยู่ห่างจากสนามบินดานังแค่ไม่กี่กิโลนะครับ
To go again, we operators.
เรามาถึงแล้วนะครับ ตอนนี้
Before leaving the aircraft, please ensure that you have your personal
ที่นี่คือสนามบินดานังนะครับ
Thai we would like to thank you for flying with us today and we look forward to seeing more again soon. If you need any assistance upon arrival, please contact our ground staff. For your safety, please follow our ground staff to the terminal.
เมื่อเราลงมาถึงเจอป้ายนี้แสดงว่าเรามาถึงสนามบินดานังเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็คือบรรยากาศภายในสนามบินนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปเอากระเป๋ากันดีกว่านะครับ กระเป๋าน่าจะมาถึงแล้วนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ เราไปซื้อซิมแล้วเรียกแกร็บกันดีกว่าครับ ระหว่างซื้อซิมเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็นั่งรอหาแกร็บมารับนะครับ เราใช้แอปพลิเคชันแกร็บเหมือนที่ประเทศไทยได้เลยนะครับ สามารถใช้ได้เลยไม่ต้องตั้งค่าอะไรนะครับ ก็สะดวกสบายมากเลยนะครับ ราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับ ถูกกว่าเราเรียกแท็กซี่จากหน้าสนามบินไปอีกนะครับ เมื่อเราพร้อมแล้ว แกร็บมาแล้วเดี๋ยวเราไปขึ้นรถกันดีกว่าครับ ตอนนี้พี่แกร็บมาแล้วนะครับ ก็ต้องดูด้วยนะครับ แกร็บบางคันก็สามารถพูดภาษาอังกฤษกับเราได้นะครับ บางคันเขาก็พูดภาษาเวียดนามได้อย่างเดียวนะครับ เราก็ต้อง ใช้ภาษามือหรือชี้โบชี้เบหรือเอา location หรือ Google Map นะครับ ให้เขาดูนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ การเดินทางที่นี่สะดวกครับ ตอนนี้เรามาผ่าน สะพานมังกรนะครับ ที่พักของเรานี่จะอยู่ใกล้กับด้านหัวของสะพานมังกรนะครับ เดี๋ยวกลางคืนเราจะมาเที่ยวกันนะครับ เห็นเขาว่าตอนสามทุ่มจะมี การ พ่นไฟของสะพานมังกรด้วยนะครับ และแล้วเราก็มาถึงที่พักของเราแล้วนะครับ ชิเฮาส์นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่านะครับ ว่า จะเป็นยังไงนะครับ ก็พอเปิดห้องเข้ามาก็รู้สึกว้าวมากเลยนะครับ ห้องค่อนข้างใหม่และสวยนะครับ โรงแรมนี้เป็นโรงแรมใหม่นะครับ เพิ่งสร้างไม่นานนะครับ อุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์ครบครันเลยนะครับ เตียงนอนตู้เสื้อผ้านะครับ โอ้โห ยังใหม่อยู่เลยนะครับ ตู้เสื้อผ้า คือเรียกได้ว่ามีอุปกรณ์ครบเลยนะครับ ใครที่แบบมาอยู่หลายๆวันหรืออยู่เป็นเดือนนี่สบายเลยครับ มีโซฟา มี ทีวีนะครับ มี Netflix ด้วยนะครับ มี Disney ด้วยนะครับ ดูกันเพลินเลยนะครับ มีเตาไฟฟ้า ตู้เย็นนะครับ กาน้ำร้อน อ่างล้างจานนะครับ นี่ครับผมมีชั้นวางจานนะครับ มีจานช้อนชามครบเลยนะครับ อุปกรณ์ คืออำนวยความสะดวกดีมากนะครับ น้ำยาล้างจานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เครื่องซักผ้าครับ ถือว่าคุ้มค่ามากเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวลองไปชมในห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำนี่ก็สุขภัณฑ์นี่ถือว่าใหม่มากเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นตัวโซนห้องอาบน้ำนะครับ โซนเปียกนะครับ มีทั้ง shower แล้วก็มี ทั้งฝักบัวนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ อย่างที่ผมได้มาใน วันนี้นะครับ ก็คืออยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่น ดองต่อคืนนะครับ ก็ลองคำนวณดูนะครับ ตกแล้วน่าจะประมาณ หกถึงเจ็ดร้อย บาทครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรา พักผ่อนสักครู่นะครับ แล้วเดี๋ยวเตรียมตัวจะไปฮอยอันกันนะครับ และตอนนี้เราก็ได้เรียก แกร็บนะครับ เพื่อที่จะไปฮอยอันแล้วนะครับผม ค่าเดินทาง จากดานังนะครับ จากที่พักผมอะครับ ไปถึงที่ฮอยอันนะครับ ประมาณ ห้าร้อย บาทนะครับ แต่ว่าพี่แกร็บคนนี้คือดีลกับผมเอาไว้เลย ก็คือ ไปกลับ ตีเหมาเลยนะครับว่า หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็ประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับ ซึ่งถ้าปกติเราเรียกแกร็บไปกลับเองเนี่ยครับ ก็อาจจะพันกว่าบาทนะครับ แต่ว่านี่ก็สะดวกดีครับ เดี๋ยวตอนเย็นเรา ใกล้จะกลับเขาก็มารับเราได้เลยนะครับ ก็สามารถไลน์หาเขาได้เลยนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศนะครับ ที่ฮอยอันนะครับ เราก็มาถึงเรียบร้อยแล้วก็คือ มันจะเป็นย่านเมืองเก่าของที่นี่นะครับ ซึ่งมีอายุยาวนานมากเลยนะครับ เนี่ยครับ บรรยากาศก็จะเป็นตึกสีมัสตาร์ดนะครับ ลายล้อมไปด้วย บรรยากาศแบบ คลาสสิกคลาสสิกเลยนะครับผม อธิบายไม่ถูกเลยแต่ว่าสวยมากนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นๆมันจะมีล่องเรือนะครับ เดี๋ยวเรามาล่องเรืออีกทีนะครับ ตอนนี้เราก็เดินหาจุดถ่ายรูปเดินเล่นก่อนนะครับผม ไปดูกันนะครับว่าแบบ ถ่ายบรรยากาศมาแล้วถ่ายรูปมามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งผมอาจจะถ่ายมาน้อยหน่อยนะครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็น มันก็จะมีร้านกาแฟมีร้านอาหารนะครับ ซึ่งแบบ สวยมากนะครับ ยิ่งตอนเย็นๆนะครับ ยิ่งเขาเปิดโคมไฟนะครับ ยิ่งสวยเลยนะครับผม ซึ่ง ผมชอบมากเลย ผมถึงเลือกมาตอนเย็นๆนะครับ เพื่อที่จะให้เขาเปิดโคมไฟนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรือนะครับ จะมาจอดกันในคลองนะครับ นี่นะครับ รูปที่เราถ่ายครับ คือตอนนี้เรือเริ่มมาจอดแล้วนะครับ เดี๋ยวค่ำกว่านี้เขาจะเปิดไฟซึ่งมันจะ สวยงามมากครับ เดี๋ยวไปแวะหาอาหารกินก่อนแล้วกันนะครับ แวะทานข้าวนะครับ อยู่ในฮอยอันนะครับ เห็นเมนูน้ำตาไหลเลยครับ ไม่รู้มันคืออะไรบ้างนะครับ ก็เลยดูจากรูปแล้วก็ จิ้มจิ้มไปนะครับ เขาบอก chicken rice อร่อยนะครับ ก็เลยลองอันนี้ดู แล้วก็มี อันนี้นะครับ น่าจะเหมือนบาร์บีคิวครับ เดี๋ยวลองมาดูนะครับว่าอาหารจริงที่เราสั่งนี้มันจะได้อะไรมาบ้างนะครับ Thank you อาหารบ่ายของเราวันนี้นะครับ นี่ครับ Chicken Rice นะครับ หน้าตาก็คล้ายๆข้าวหมกไก่ครับ กับน่องไก่หมักซอสอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็เป็น เป็นเนื้อนะครับ คล้ายๆบาร์บีคิวนะครับ เป็นเนื้อย่างนะครับ เดี๋ยวลองมาชิมว่ามันจะรสชาติเป็นยังไงนะครับ อันนี้คืออะไรไม่ไม่แน่ใจนะครับ มันเหมือนเกี๊ยวครับ แล้วก็ ราดด้วยกุ้งนะครับ กับซอสมะเขือเทศนะครับ ก็เดี๋ยว ลองชิมดูครับ น่าน่าจะอร่อยมาก น่ากินมากเลย อันนี้โซโล่ไปแล้วนะครับ อร่อยมากครับ เหมือนข้าวหมกไก่ หลังจากเราอิ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปลงเรือกันดีกว่าครับ ตอนนี้เราได้ลงเรือเรียบร้อยแล้วนะครับ คือซื้อตั๋วจากข้างบนนะครับ ในราคา หนึ่งแสน ห้าหมื่น ดองนะครับ ก็ตกแล้วประมาณ สองร้อย บาทนะครับ สามารถนั่งได้ สองถึงสาม คนนะครับ ต่อลำเลยนะครับผม เดี๋ยวบรรยากาศค่ำๆกว่านี้นะครับ เขาก็จะเปิดไฟนะครับ ซึ่งสวยงามมากเลยนะครับ เขาก็จะพาเรา พายชมสองข้างทางนะครับ ลอดคลองสะพานไปมานะครับ เป็นเวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ รอบหนึ่งนะครับ ครับ ก็ นักท่องเที่ยวเริ่มลงมา ในเรือกันเยอะแล้วนะครับ มีทั้งชาวจีน ญี่ปุ่น ไต้หวันนะครับ เวียดนาม ชาวตะวันตก ตะวันออก ชาวยุโรปมีหมดเลยนะครับ ถือว่าที่นี่เป็นแหล่งเศรษฐกิจที่คึกคื้นมากเลยนะครับ ซึ่งที่ผมหาข้อมูลมา ใครมาดานังก็มีแต่คนบอกว่าคือต้องมาครับ ต้องมาฮอยอัน ยังไงก็ต้องมาที่นี่ให้ได้นะครับ เพราะว่าถือว่า เป็น culture ของเขาเลยนะครับ เป็น บรรยากาศคลาสสิกสุดๆของที่นี่เลยนะครับ ผมจะพาชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็คนที่นี่น่ารักนะครับ คนเวียดนามคือ ใจดีนะครับ สุภาพนะครับ ไม่ว่าจะคนขับแก๊ป คนขับ คนพายเรือ หรือเป็นแม่ค้า หรือพนักงานต่างๆนะครับ นิสัยดีน่ารักมากนะครับ อาจจะมีส่วนน้อยนะครับ ที่ อาจจะแบบมีตุกติกเราบ้างอะไรเงี้ยครับ เรื่อง ค่าบริการ ค่าอาหารอะไรอย่างงี้ แต่ว่าก็เป็นส่วน ส่วนน้อยนะครับ แต่ว่าวันนี้คือพลาดนิดนึงนะครับ ตรงที่ เรามากันค่อนข้างเย็นแล้วนะครับ ก็เลยเดินไม่ทั่วจริงๆนะครับ แต่ว่าจุดหมายของผมก็คือมาเพื่อลงเรือก่อนเลยนะครับ ตรงสะพานญี่ปุ่นก็ไปแต่ถ่ายไม่ทันนะครับ ก่อนกลับบ้านนะครับ ก็ขอแวะมินิมาร์ทนิดนึงนะครับ ซื้อน้ำดื่มเพิ่มเติมนะครับ ซื้อเบียร์นิดหน่อยนะครับ เพื่อไป จิบๆนะครับ ก่อนนอนวันนี้นะครับ ในมินิมาร์ทที่ฮอยอันนี้ก็โอ้โห เหล้าเบียร์ไวน์นี่เต็มชั้นไปหมดเลยนะครับ เรื่องเบียร์นะครับ ที่เวียดนามนี่มีแต่คนบอกว่าเบียร์เวียดนามอร่อยมากนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมียี่ห้ออะไรบ้างว่าเพราะผมก็ไม่ค่อยได้ทานบ่อยนะครับ เลือกไม่ถูกเลยจริงๆนะครับ วันนี้ก็เนี่ยครับ มีทั้งองุ่น ทั้งค็อกเทล ทั้งไวน์ ทั้งสตรอเบอรี่ อะไรเงี้ยครับ โอ้โห รสชาติเยอะมาก แต่วันนี้ผมขอแบบซอฟต์ๆก่อนละกันนะครับ ก็เลยเลือกมาเป็นอันนี้ครับผม น้ำองุ่นนะครับ อันนี้ไม่มีแอลกอฮอล์นะครับ ไปทานจิบๆครับ ก็เดี๋ยววันนี้ขอตัวกลับไปพักผ่อนก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปบานาฮิลกันนะครับ แล้วเจอกันครับ